ตอนนี้ไปต่อกันที่หนุ่มนายณภัทรกันบ้างครับ เจอข่าวเมาส์แรงนะฮะว่าคุณแม่หมูพิมพกาแผลงฤทธิ์ในกองละคร
รวมถึงสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะคะ จะว่ายังไงเพราะมีข่าวลือออกมาว่าหนุ่มบี้ทัศภาคเนี่ยจับปลาสองมือสานสัมพันธ์กับนักร้องร่วมค่ายด้วยแหละค่ะ
อืม
นับวันยิ่งโชว์รูปหวานๆให้คนโสดได้อิจฉาตาร้อนตลอดเลยล่ะค่ะ แต่ยังไงยังไงสาวไซส์มินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ก็ยังยืนยันไม่รีบร้อนให้สถานะแฟนกับนักร้องกล้ามล่ำบี้ทัศภาคแถมยังย้ำชัดว่าถึงจะไม่สวยก็ช่างเลือก และไม่แคร์ว่าใครจะหาว่าเล่นตัวค่ะ ส่วนข่าวที่หนุ่มบี้กำลังแอบสานสัมพันธ์กับนักร้องร่วมค่าย เจ้าตัวบอกว่ายังไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ถ้าจริงก็จะได้คำตอบเจ็บๆคันๆแบบนี้แหละค่ะ
เอาก็รุ่นน้องเยอะเลยอ่ะกิ๊บไม่รู้อันนี้ต้องไปถามเขาถ้าสมมุติเกิดมีจริง ๆ แล้วก็เป็นเรื่องจริง ก็เชิญด้านหน้าก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่กิ๊บเป็นคนแบบว่ากิ๊บรู้สึกว่าบี้เป็นคนที่ friendly แล้วเขาก็เป็นคนที่คุยสนุกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าเป็นพี่เป็นน้องกันผู้หญิง ช่วงนี้เราต้องเล่นตัวค่ะ ถ้าเรามีสิทธิ์เลือกเราต้องเลือก เพราะว่าวันหนึ่งที่เราแต่งงานหรือเราเลือกคู่ไปแล้วเนี่ยมันเลือกไม่ได้แล้ว